<laughs> สบายดีพี่น้อง มาส่งพระเอกพี่น้อง
<laughs>
ให้อัน
สบายดีป่ะลุง
ให้ไปอันนั้นให้น้องดำขี่ซาเล้งเมื่อนำพ่อน้องมินแล้วให้เพิ่นเอารถคันนี้มาให้จ้างเฟอถ้วยหนึ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
เมื่อเขากับ เมื่อเขากับพอดีกินเลยอร่อยอร่อยเลย
ให้พูดใหม่
ลาบปรุงไห่แม่ข้าปรุงไห่
โอ้ยกล้องล้างกระจับเลยนะจับมือมันเออลาดทงพี่น้อง
ลัดถงหน้าบัด
ที่บอกทำมาเคยทำมันหนัก
บอกคำ
ย่างเพิ่มถั่วหนึ่งพี่น้องให้มือเอารถให้รถน้ำมันขี่นี่แหละเอามาส่งเลย
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะแดดกันยังเพียงปลายไม่อยู่
เปลี่ยนกันได้นะเฮ้ยมาส่งเตียงมาเลย
เปลี่ยนกัน <laughs> กลางไห่นะ
ประมาณเขาคือทางออกมา
ฮะ
ออกมาแต่ละบาทก็คือทาง
เอากระหูอยู่แล้วใกล้จะถึงเงินน้องดำเลยเนาะที่ชอบ
มาเลย
ฮอดแล้ววันนี้มันมีสองตอนเดียวเมื่อกี้นี่มันออก
อ่ะเละก็ได้
ฮอดเลยเนาะตอนนี้กะ
โอ้ยยังมีหดเกิบเอากระตารถในเกิบนอกนะ
ปุยไหนคือมันสวยมึงกิน
โอ้เออจ้างไปเอารถ
ถ้าพวกนี้ขาวพอดีเลย
ปลากันหัวเด็กๆไล่กันสิหาไล่ถั่วอยู่เอามาแกะ
เอาโถยก่อน
อึ่งอ่าง
กินได้ข้าวโป่งกินได้ล้ำโป่ง
อึ่งอ่าง
กินอย่างนี้เลยพอดีนี่ถอยมาแล้วหนึ่งถวยเอ้ยน้อยบ่ทำไม
มันน้อยเฮ้ย ถ้วยละแปดหมื่นป้าหนึ่งเขาวะนะ
นี่โอ้พอดีทำไมตะเลงเปลงปัง
สิบลดมาเฮ้ย
พอดีเฮียมความหิวขาวเนาะลูกค้าเราก็ไล่หลายเลย
อืม
กระเจ้ามาซักยากระเจ้ากินเลย
อ่า
สามคนหนูกินอยู่เนี่ยนะ
อืม ยิ้มกินบ่เดี๋ยวนี้
กินแล้วมันเผ็ด กินบ่ได้แล้ว
เขาจะกินได้สิมันเผ็ด
เผ็ดบักหลายนี่ผูกจนแดง
กูอยากมันล้นฮะเอ้ย จนมันอืดเผื่อมาเหาะพี่น้องเอ้ยระวังมันล้นเด้อ
บ่
มาตัว
จนอืด
งัดอะไรนะเฮ้ย อ้าวอึ่งอย่าอัก
บวงบวงอยู่ใช่บัดนี้
บวงอยู่หั่นแหละ
แม่บวงอยู่ใช่
สิกินเบิดอยู่ผู้เดียวนะ
อยู่หั่นแหละบวงอะ
บ่
เบิด
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
บ่เบิดดอกเอาว่ะ นี่ใช่บ่วงนะ
อ้าวตัวบ่เห็นหันบวงเขาจะล้างไว้นะจ๊ะ
บ่ต้องกินดอกกันหาบ่วงบ่เห็นน่ะ ให้บักอึ่งกินโลด
เอาหาบ่วงบ่เห็น ได้ เด็ก
บักอึ่งอย่าอักเฮ้ย
อยากกิน
เพราะเราบ่เป็นง่วนนะ
ชิมก่อนชิมก่อน
เออ
อืมแซ่บเลยติดใจเลย
งัด นั่งดีๆสิ
กินแม่อึ้ง
มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิกินเบิดอยู่บ่ แซ่บอยู่หำ
แซ่บ แม่ก็เอาปรุงให้
อืม อึ่งอ่างอย่าอักสู
อุ้ยคือบ่ใส่จานเลยเนาะ
เอาใส่ถ้วยให้น้องเอาถ้วยมาให้มันต่างหาก
เผ็ดนะ
ระวังหาย มือกล้องกลืนน้ำลาย นี่ท้าวอึ่ง ลองเฮียฮะฮะ
แซ่บมะลิ หมดแต่แซ่บจังหน่อยจะเฮี้ยนะ
เออพ่อจะก่อนเออ
ว่าจะเอามากิน บ่มี
เผื่อมาหอดจนมันอืดซื้ออันแต่บ้านปังพอ
ปลาตัวซิมมันก่อน มองไปอย่างไรนะ ซิมก่อน
น้ำมันอืด
ขี้ปากลงแล้วบ่จ้า
ไปเอารถให้น้ำไปเอารถน้ำมันระบ่าวพี่น้องเลยระบ่าวก็เลยจ้างก๋วยเตี๋ยวอ่ะสั่น
บ่ ปากลงแล้วบ่จ้า
<coughs> ห้องบอกบอกไม่ค่ะว่าเอาใส่น้ำละลายน้ำ
ขี้ปากลงแล้วบ่แซ่บเด้
ไม่อย่างนี้
ฮะ
สบายดีพี่น้อง
โห
น่ากินน้ำน้องดำ
แซ่บอยู่
เอ๊ะ
อืม
มื้อหน้าจะกินดีกว่า
อืม จืดห่านอยู่
คือไปกินไก่เด้
จือ
<laughs> เที่ยวบ้านโตบ่มีบ่เฮ้ย
บ่มี
ค่าโหลดเป็นเท่าไรน้ำมันเป็นนี่
อืม ไปกลับก็สี่สิบบาทเลยน้ำมันก็
บ่ฮอด
ห่วย
หน้าลูกชิ้นเฮาน่ะ
ยิ้มมาทำไมลูกมากินน้ำมาอ้ายนี่ลูก
ถ้าเอายิ้ม
ลูกชิ้นกัน
อุ้ยลูกศิษย์คือลายไทยบ้านนี่ว้าวบัดท่านไอ้ดำค่ะค่ะ ว้าวว้าว
เบิดยังสิค่ะ
เป็นหยังเดี๋ยวนี้น่ะเบิ่ง
ชิ้นห้า
โอ้ยให้น้อง
กินซะเออพอดีใหญ่
อืมเฒ่าเลย ไอ้น้อง
ลูกชิ้นอีกของ
หวงไม่อีกพี่น้องเอ้ยลูกศิษย์จ้ะ
เสียงหยังก่อนนะ
อืม
วงสี
คงซี ยอดนะเขาไปซีซะ
ยังมันได้อยู่
ฮะเขาหากะซี
พอแล้ว ลูกชิ้นห้าหนังเบิดเลย
อุ้ยน้องคอยมันกินลายผิด
อึ่งอ่างสดท่อน
ต้องเบิดแน่นอน
มันมากพี่น้องเอ้ย
ยอดใส่รถลูก
ถ้าเบิ่งบัดงานบุญมันสิกินสำได้วะ เลือกกินโลด อยากยัง
ถ้าบอกกินผ่านมาหยาดน้องอีเฮือน
อืม เป็นหยังก็งะงะนะ ฮึ เว้ย
นั่งลง
ยิ้มได้บ่กินบ่ยิ้ม
มากินดิฮัม เอา อย่าบังหมูที่เลย
อย่าบังกล้องเขาติเอ้ย
เพชรมาว่ะ
เผ็ด พักตัวไปคือบ่แม่ค้าใส่ให้เฮ้ย
แต่แล้วถ้อยใช่
ใส่อยู่
กินลูกมาฮัม อ่ะ
มาส่งกันไปส่งกันมาอยู่
ใครจะมาส่งมัน เมื่อไร
<laughs> เที่ยวส่งกันไปส่งกันมาแล้วบัดนี้
กินแล้วเนี่ย
เมื่อได้ประมาณน่ะ
ได้
บ่ได้เท่ากับเมื่อส่ง
เยอะ บัก
กูเมื่อส่งก็จะได้นอนคนละบ้าน
อ่านอนบ่ มันก็สิขี่รถนำกันลบไปลบมาอยู่นี่แหละพังเว้า
บ่แม่นมาส่งกันเนี่ยน่ะ มากินคืน
บัดบุญน่ะสินอนอยู่บ่ผู้ว่าเฮ้ย บ่เฮ้ยดำ
อีเมนน้อยเท่ากับน้อง
เออ
อีเมน
ไปนอนแล้วเฮ้ยให้เฮ็ดกินแต่ดึกเที่ยงคืนพู้ อันซองแสบนี่ให้มันนอนนำอันบ่าวยอด มันสินอนอยู่บ่เนาะ
เฮา เฮากับ เฮาก็นอนเฮือนเลยเฮ้ย
อือ
ให้พอกับมันให้ขอดเมื่อ
อืม
เมื่อก่อน เพราะว่าเด็กกินแต่เด็กเด้
อืม
โอ้ยเงินเจ้าก็มีเนาะนี่
โอ้ ใบคุ้ยพู้
โอ้
เฮ็ดหยังกินแลงเฮ้ยมื้อนี้
ว่าจะไปซื้อแนวกินอยู่
ได้มาขาม ขามหวาน
กินกับมะขามน่ะ
หาวันไป
อืมมันจังบ่เปลือง บ่ายข้าวโลด
ก็ได้หาข่าวมืออื่น
อืม
เห็ดบุญกะจี
ตัวหนึ่งได้สำเร็จ คือซื้อใหม่
ถ้าเตือนเมื่อนะ
เอาเมื่อให้หยัง
จะสิเบิดอ่ะ นะ
คนอาศัยยัง จ้าเอามือยามได้ซื้อให้
มาก็เอามือนำหนึ่งบ่เบิดใช่บ่ อืมมาหลายโพด
เสียเมื่อเกลือหมูกะค่ะ อีหยังอันนี้ตำมั่วซั่วเสียโอ้ย
เตียวแต่ว่าน้ำมันน่ะอืดเบิด
เออ
ชื่อมาไกล
ตำมั่วซั่วเสีย พอเพื่อตัวหน่อย
แม่
เซ็ตพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยตัวใหญ่มัน
โห
กินเบิดเลย
โหหน่อยโพดนะเฮ้ย ยังไงเฮ้ย กระป๋อมพี่น้อง
แม่จะต้องเอามาค่ะ
กระป๋อม เซ็ต ระบาวก็ซื้อให้น้อยเถอะเนาะ ขาเมื่อเอารถว่าซั่น
เบิดบ่ลูกหล่ะ
ไปยิ้มเมื่อส่งคอยยิ้ม
เอาคือไปแม่
ไปเฮ้ย เมื่อส่งคอยปะ ว้าย เต้งกระย่านแล้วว่าเฮ้ย
สบายดีนะแม่ลูกหล่ะ โอ้โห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  มีโจต่ออีกเลย
กำลัง กินพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่นะพอดีญาติกันพอดีแซ่บ โอ้ย
คันผู้เดียวกับบ่กิน
คันผู้เดียวก็บ่กินได้อันนี้ผู้มีผู้ญาติได้แซ่บนัวลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมาทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี